เป็นอะไรเนี่ยฮะ ขี่รถเนี่ยโทรมาตั้งหลายรอบไม่มีสมาธิเนี่ย คนกำลังจะกลับจะรีบไปไหน
ไปไหนมา โทรไปทำไมไม่รับ
จะรีบไปไหนเนี่ยก็คนก็ไปบ้านเพื่อนมาเนี่ยเออกำลังจะกลับมาเนี่ย ไม่ต้องโทรหลายรอบหรอกรู้บ้านอยู่ตรงไหน เออ
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เห เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทัน จ้องมองบนฟ้านั่น เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขารังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง ครั้งโดนเขารังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง จวบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจทั้งดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั่น ขี่คอจนเกือบสูงทัน เอื้อมมือให้ถึงจันทร์ บอกเอาไว้นาน
ทำใจเถอะครับ ลูกของคุณไม่มีทางกลับมามองเห็นได้ปกติ ดังเดิมอีกต่อไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่ต้องยอมรับความจริงนะครับ เธอไม่มีทางกลับมามองเห็นได้ เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหมอใช้เวลารักษาเธอมากว่า สิบห้า ปี สิ่งที่หมอพบ นอกจากอาการทางตาของเธอแล้ว นั่นคืออาการทางจิต ที่เป็นดั่งภาวะแทรกซ้อน ซึ่งมันอาจเป็นเพราะในจิตใต้สำนึกของเธอ ได้จดจำเรื่องราวที่ไม่ดีของครอบครัวเอาไว้ จึงทำให้เธอมีอาการเก็บกด เก็บตัว ซึ่งตามหลักจิตวิทยาแล้ว เธอเป็นคนในลักษณะ under normal expression ซึ่งคนกลุ่มดังกล่าวมีปัจจัยและความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้า ซึ่งเธอก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด นอกจากคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลเธอแล้ว เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมีใครอยู่บ้าง
ฉันค่ะ ฉันเป็นพี่เลี้ยงของน้องเขา
เธอพูดกับหนูเสมอว่าเธออยากมีพี่ชายไว้คอยดูแลเธอตั้งแต่เล็กจนโต ตอนที่อาการทางตาของเธอยังเป็นไม่มากเหมือนตอนนี้ เราไปเที่ยวกันหลายครั้ง หลายที่ เธอจะพูดกับฉันเสมอว่าอยากมีพี่ชายสักคน มันเป็นเหมือนปมด้อยของเธอตั้งแต่เด็กว่าต้องการสิ่งนี้และไม่ได้
หมอวิเคราะห์นะครับ อาการของเธอเนี่ยมีอยู่สองประเด็นด้วยกัน เธอต้องมาเสียดวงตาจากอุบัติเหตุในวัยเด็ก ซึ่งนั่นคงเป็นบาดแผลทางกายที่เธอไม่มีวันลืม อุบัติเหตุในวันนั้นเกิดขึ้นจากการทะเลาะกันระหว่างคุณพ่อและคุณแม่ของเธอ เด็กในวัยนั้นต้องการความอบอุ่น แต่เขาไม่ได้รับ เขาจึงมีโลกคู่ขนานขึ้นมาอีกฝั่งเพื่อสร้างจินตนาการของเขาให้มีความสุข จริงอยู่ครับ ที่เขามีพี่เลี้ยงคอยดูแล แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด ไม่ใช่พี่เลี้ยงคนนี้ แต่คงเป็นพี่ชาย พี่ชายที่พร้อมจะดูแลเธอ ในโลกแห่งจินตนาการของเธอมากกว่าครับ ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครอง คุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป
จวบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจทั้งดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั่น ขี่คอจนเกือบสูงทัน เอื้อมมือให้ถึงจันทร์บอกเอาไว้นาน พี่ชายที่แสนดี
งั้นเดี๋ยวหมอขอตัวนะครับ
พี่ชาย
ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง จวบจนฉันโต พี่คงยังรักและคอยเป็นห่วงแสนห่วง เมื่อผิดหวังให้กำลังใจทั้งดวง น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั่น ขี่คอจนเกือบสูงทัน เอื้อมมือให้ถึงจันทร์บอกเอาไว้นาน พี่ชายที่แสนดี